แต่ว่ามันสิมันอยู่บ่ขึ้นไปอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไปย้อนวะ อุ๊บโอ้ ได้เสื้อยางลงจะได้แล้ววันนี้ กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน วันนี้ไว้สิพาท่านผู้ชมไปเก็บปากตองเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศตามทางไปเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ทางนี้ทางลงหวยเนาะแคมหวยท่านผู้ชม สังเกตว่าแถวใดก็มีแต่สวนมันเนาะ ไป นี่คือบรรยากาศทางไปเนาะท่านผู้ชมไว้ไปกับหลานเนาะ คาวี ถือขาต่างกล่องไปก่อน <laughs> ไปสองคนมันนี่กุ๊กไก่กับบไดไปน้ำเนาะเพราะว่า กุ๊กไก่หันขาเอาน้องเนาะท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยพากันมาแต่สองคน โบหากับข้าเอาน้องเนาะน้องโบนะที่จริงหลายคน <laughs> มีแต่พวกมีน้องวันนี้นะ ไปแต่อยากหัว บรรยากาศเบื้องนี้งามงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ แคมหวยแคมหองเคี้ยวสะอุ่มบุญอ้านี่หวยเนาะ เออเออมื่นมื่น ขนาดฝนบ่ตกเลยนี่ ว่าสิขี่รถซาเล้งมากยานค้าขึ้นยานมันบ่ขึ้นเนาะเพราะว่าซาเล้งมันมันบ่แห้ง มาฮอดแล้วเห็นบ่ก็บักตองนี่ อ๋อ สิได้พากันตะลูดลงเลยเดี๋ยวนี้ คุณเนาะ พวกแน่บรรยากาศท่านผู้ชมโอ้ยหมวกก็เริ่มถือพากันมาแต่นี่เนาะ นี่ สิยางลงจะได้แล้ววันนี้ <laughs> สิลิน สิลินมักตะลูดลงเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ไปไปลงนำกัน ทางสั้นสั้นพี่น้อง โอ้ป้าดินหอนซ้ำกองไฟได้เนี่ยอ้า มื่น เพื่อจองกับบ่มีเนาะ อืมดินหอนซ้ำไฟอยู่ดี โอ้ขบี้ เตส
นี่ห้างกระต่อเห็น
เตกระโต โอ้หมูสิปลูกอีหยังนี่มันสิเป็นอยู่ ตาผู้ชม ว่าสิได้ลินหมักตะลูได้ดิตาผู้ชมเอ้ย ตายตาย หอยสั้นแห้งวงตีเด้อบุญ ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปโกบกตองเนาะวันนี้เนาะ พอแล้ววันนี้วิทย์คอยแล้ว ไป โอ้ให้เขาเด้อนี่เด้อพี่น้อง นี่ไปปลูกสั้นขึ้นไปสิ โอ้ ยางน้ำหยานมืน โอ้ ให้เขาเราคือแปลนแท้
เราเชียร์มัน ต้องคนได้เชียร์
คุณนี่เนาะท่านผู้ชม
อีช่องก็มีกกหนึ่ง
ใส่
อันนี้
เทิงตัวใด
อันนี้ข้างหน้ามีอีกกกหนึ่งแต่ว่ามันชน
เออ โอ้สมดุกแท้
งานยังดก
ยานตก นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยดกแท้ดกว่า โอ้ยคุณบอกว่าเขาวียานตกนะ จับดีๆให้เด้อ จับดีๆได้ ร้านขึ้นเนาะท่านผู้ชม ตีว่าสิพากันเก็บเอาหมากหล่นนะร้านค่ะว่าสิขึ้น จับดีๆเด้อ บ่ขึ้นสูงเด้อนี่เอาแถวต่ำๆนี่ ตายสมาโดกแท้ โอ้ยเหลืองหุ่งที่พุงแดงเนาะพี่น้องจับดีๆเด้อค่ะพี่โอ้ ตกใจเด้ สิไปงาได้นี่ มางานนี่บ่ค่ะพี่
ใช่
มาไปงานใด อู้ยจับดีๆได้ค่ะพี่ห่วย <laughs> ตกใจนำ
แต้ม
จับย้อนลงมากอะไรเด้อ เดี๋ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไว้สิตาหับอยู่ลุมเนาะท่านผู้ชมมึงแน่นี่ ดกแถะดกว่าอืม อ๋อท่านผู้ชม
พี่พี่
อุ้ยเป็นแซงเป็นแซงใช่ฮะ อุ้ย แป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้โห
อะไรโอ้เบา
อยากมาอยากมา
แป๊บหนึ่ง
ถ่ายเลย
ถ่ายกดถ่ายค่ะ อ่ะ
เด้อ
เออ ว้าว
เจ็บบ่
เป็นแซงอยู่ท่านผู้ชม จับดีๆเด้อค่ะพี่
ใส่กระตาจะบ่นักบ่มันตกใส่นักเด้อ อ่ะ มีบ่
โอ้ได้ได้พี่น้องครับ นี่นะ เออพี่น้องอุ้ยแจงไอ้ดีตัวนี้
ฮักไว้
นี่เนาะ ร้านทรายขึ้น จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ อ่ะโยนมา
รักตุกน้ำใด
อ่ะโยนมา อุ๊บ ได้เซย ได้เซยเนาะพี่น้อง ต้นหมากหนึ่ง อ่า นี่ นี่เนาะท่านผู้ชม อ่ะ อ้าว ว้าวคักขนาดเลย โอ้ อ่ะโยนมา ฮึบโอ้โห
ไปขวาด
นี่เนาะท่านผู้ชม ว้าวเบิ่งวิววิววิว โอ้ เบื้องนั้นให้เขา เนาะ ฮึบ โอ้ ว้าว นะ
ลงจำมากินข้าว
นี่ส้ม มา เบิ่งแน่นี่ ต้นสะอ่อนเนาะพี่น้อง
ภาษาไทยเขาเอิ้นยังไง
จักเด็กภาษาไทยเขาเอ่ยหยังมักตองเนาะภาษาลาวมักตองแต่ว่าภาษาไทยเอ่ยจังได๋ว่ากูยังบ่จักเด่น
กระท้อน
กระท้อน เออร้านยังหูนี่มากระท้อน ว้า อู้ หู มากระท้อนครับ
กระท้อน
หลายขนาด กินบ่เบิดเนาะพี่น้อง นี่ นี่เนาะ อ่าพี่ นี่ เฮ้เต็มตาเดี๋ยวเราพากันมากินสมน้ำกันก่อนเนาะกินกินสมแล้วจังเมื่อเนาะมันบรรยากาศมันได้อยู่นี่ ห้าม พี่น้องป้องไปเฮาสิพากันกินก่อนเนาะ อันนี้ถือมานำ เออพวกนี้นี่ มีตังค์ ประหยัดเด้อคุณจินคุณจำเด้อจะทินจะทานเด้อ อ่ะ นี่เนาะ ข้าพี่บ่มีหมองนั่งนะข้าพี่นั่งนี่เด้อ <laughs> มามาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง มาสองคนเนาะกับอาหลาน ป้าแจวพี่น้องครับอ่าอู้ยเป็นตะเสบไปดิ อืมกะวีจะเป็นตะเสบเลย อืม อืมอร่อยมากเลยแนวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมบ่อยากปิด <laughs> ปาดหน่วยมันหล่นเนาะ สะอ้อนมันจนบ่อยากปิดท่านผู้ชม แถวนี้เขาก็มาหาปลาบ่
อืม
บรรยากาศดีดีท่านผู้ชมอยู่นี่ร่มเย็นดีเนาะ
แซ่บไปกินอะไรมา
บ่สมบ่ใช้กกได้ตัวเจ้า
ส้มใช่ เอื้อเอื้อลงเลย แห้งส้ม
อุ้ยความประแดดพี่น้องเอ้ยฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลย กกมันจนเที่ยว เก็บเก็บเต็มรถแล้วก็ออกมาบอกไปเก็บอือ พอดีเลยครับไปครับไปก็เก็บเก็บเก็บเต็มรถแล้วก็ออกมา
เปิดแห้งหน่วยผู้ใหญ่ช่องหน่วยเกือบออกจากกลางหางเลย
บ่
ใช่แล้วหน่วยขนาดเดือดแล้วหน่วย
แม่บอกว่ามีตัวหน่วยยังไง
ให้ตัวใกล้ฉันหน่วยไง
อืม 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 สม
ดอกเปียกส้ม
บ้านผู้ครัวเขาย้ายมาอยู่ที่เดียวเนาะ
ไรวัดเนี่ย
ฮะ
วัดเนี่ย
บ้านผู้ครัวมีวัดบ่
นี่แหละวัดค่ะ
เขาเขาเฮ็ดใหม่บ่
แต่เครื่องแล้ว
วัดเอียงวัดมียาปูอยู่น่ะบ่
วัดอะไร
โอ้แบบศาสนาเขาน่ะเนาะ
เขามาอยู่เขามาอยู่
ท่านผู้ชมนี่เนาะป้ากินกับข้าววี่เบิ้งนี่ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ อ้าว นี่เนาะพี่น้องอ้าตกกระยางมัน เห็นแล้วก็สะอ้อนเนาะพี่น้องเนาะหากแต่ว่ากินได้หลายบ่หากก็กินได้บ่หลายหรอกแต่ว่าสะอ้อนมันเนาะพี่น้อง <laughs> มึงแน่ค่ะ กระท้อนเนาะภาษาไทยเนาะแม่นบ่คะวี เอิ้นมักตองมักตอง อ่ะ อ่ะเรียนแบบไอ้บัวไล่เนาะ <laughs> อืม
นี่อายว่าเรามาแต่ไทย
อืม หรอ
เราคือว่ากกมาอีสัง
เราไปไทยบ่เป็น เขาเอิ้นมักตองมักตองเนาะภาษาไทยเอิ้นกระท้อนกระท้อน ลมเย็นดีเนาะพี่น้อง
ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลเนาะ
แคมหวยน้ำเนาะพี่น้องแคมหวยแคมผู้ ลมก็เย็นเย็นมึงนะอืม มื้อหน้าไปหาปลาเนาะ ไปป่าน ตะกี้แถวนี้ตกแรงเขาสิอันนั้นเนาะท่านผู้ชมเขาสิป่าน ป่าน เขาสิป่านหวยนะท่านผู้ชมเขาสิเอาขี้ต้มตันตันตันน้ำแล้วก็ซ่าน้ำออกแล้วก็เก็บเอาปลาเนาะ บอนน้ำหวยที่ว่ามันบกแห้งๆอะนะก็จะได้ปลาหลายหลายเลยเนาะท่านผู้ชมแถวนี้นะตกแรงเขาสิเฮ็ดจังซั่น แต่ว่า ไว้หัน บ่ได้บรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่หน่อยจะเถื่อเพราะว่าเวลาเขาไปป่านเขาสิไปเป็นครอบครัวไผมันเนาะกะวีเนาะแล้วก็ไปป่านซอยกันหั่นนะ อ่ะ มายามจันเนาะพี่น้อง จันภาษาภาษาไทยนี่จะเขาเอิ่นอีสังเนาะแต่ว่าบ้านเฮาเอิ่นน่ะ เอิ่นจัน อันนี้แน่เนาะท่านพี่น้อง อันนี้แน่ แคมน้องเมาแต่ถ่ายจะตกน้องซะเนาะ นี่ อ่ะ แต่ว่ามันสิมานอยู่บ่ ไซมันเป็นจะได้จันนะ โอ้ เออมันเป็นจะได้เลย ไซแล้วมันเวลาป่าเขามันสิเขาใส่
เข้าเบื้องพุ่นแหละเบื้องนี่เบื้องพุ่น
ใส่ปืดเบิ่งป่าอยู่ใส่
นี่เวลามันเขาไปตองเสือกทางใน ตองเสือกตัวนี้
โอ
แล้วมันก็ลง้ ก็
มันก็อัดหูแล้วมันก็มีปลาอยู่ในนี่บ่เปิดเบิ่งในนี่บ่โอ้มันอยู่ในปลาอยู่ใน
ลัน
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นจันเนาะ เอาอีหยังเลยเหยื่อใส่ในนี่
ห้าม
อืมเอาแป้งแป้งให้เราขึ้นบ่ได้ซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือจันเนาะ จักจักอันนี่เราใส่
อันนี้
อันเดียวนี่บ่ อ๋อ
เขาไม่ย่าง
ก็อยากมีคนมายามเอาเราบ่อยาก
ไม่ต้องเขายังบ่อยู่คือเก่าไป
อืม
ไปทาง
ไป โอ้เนาะพี่น้อง อ่ะ โอ้ มีหดคนขึ้นไปอยู่ผุนเนาะพี่น้องเอ้ย
จับยิงปลา
เขาจอบยิงป่าเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมมักตองก็เก็บเต็มกระตาแล้วเนาะแล้วก็กินสมก็อิ่มแหละ แล้วก็ไปแวะย่ามจันนำ บ่ได้สำนอย่ามจันกับบ่ได้ปลาซ้ำ ได้แต่มักตองเนาะเครื่องกระตา วันนี้ย่างขึ้นคอยเนาะท่านผู้ชม <laughs> ย่างขึ้นคอยวันนี้นะเออ เฮ้ยกระซ้ำวิทย์คอยเนาะ เมื่อยหนึ่งท่านผู้ชม เฮ้ย เมืองนี้อันนี้แม่นปลาใหม่ ปลาใหม่ใหม่ยังเนาะลืมลืม เออ เฮ้ยไม่ดู แม่นวัดเลยนี่ท่านผู้ชม วัดมันใหญ่เนี่ย เนาะ โอเคเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไว้ขอบใจหลายๆที่หับส้มจนจบเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่นขอจบเพียงเท่านี้ ไปก่อน